ถ้าความคิดของเราไม่ตรงกับใครอะไรเงี้ยมันโอเคมากมันปกติมากเลยแต่ว่าคอมเมนต์ลบคอมเมนต์ด่าหรือคอมเมนต์ถากถางหรืออะไรว่าเราไปชอบดูถูกคนอื่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นถ้าใครเข้ามาดูแล้วแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจคอนเทนต์ของเราหรือว่า สโลแกนของช่องหรืออะไรอะพูดตลอดนะก็ข้ามไปเหอะอย่ามา toxic ใส่กันเลยเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน3โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนตาใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็คลิปที่แล้วที่ลงไปที่ลูกสาวของดิฉันเองน้อง Lisa นะคะไปออก MTV VMA 2024 แล้วก็ได้รับรางวัล The Best K-pop มาด้วยก็ congratulations ดีใจมากแล้วก็มีเสียงคอมเมนต์มาอย่างล้นหลามเลยว่าอยากให้เอ็ดดี้ทำ วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย ชุดการแต่งตัวของน้องไปปะเปรียบเทียบกับศิลปินแถวหน้าระดับโลกท่านอื่นในงาน MTV VMA ก็เลยมาทำคลิปนี้นะคะบอกก่อนว่ามันเป็น my personal opinion จริงๆที่มันมาจากความคิดของเราจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็บอกไว้เสมอนะว่าคนเรามันต่างความคิดมันเกิดมาใน สถานที่ที่แตกต่างกันการเลี้ยงดูมาแตกต่างกันในเวลาที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอ่ะมันเป็นแค่ความคิดของเราถ้าความคิดของเราไม่ตรงกับใครอะไรเงี้ยมันโอเคมากมันปกติมากเลยแต่ว่าคอมเมนต์ลบคอมเมนต์ด่าหรือคอมเมนต์ถากถางหรืออะไรว่าเราไปชอบดูถูกคนอื่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นถ้าใครเข้ามาดูแล้วแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจคอนเทนต์ของเราหรือว่า สโลแกนของช่องหรืออะไรอ่ะพูดตลอดนะก็ข้ามไปเหอะอย่ามา toxic ใส่กันเลยเนาะอันนี้ขอ disclaim ไว้ก่อนว่า ถ้าชอบก็ดูต่อไม่ชอบก็ไม่ต้องดูไม่เป็นไรไม่ต้องมาด่าทอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาด่าพ่อล่อแม่ไม่ต้องมาบูลลี่เรื่องโหนกหน้าไม่ต้องมาดูลี่ชีวิตส่วนตัว whatsoever เนาะอย่าจองเวรจองกรรมกันเลยขอกรวดน้ำนะคะแล้วก็สาธุแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้สาธุไป <laughs> อย่ามายุ่งกัน เราจะทำอะไรที่เราชอบทั้งนั้นก็จะรู้อยู่แล้วอะ FC ที่ตามเรามาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะ เหมือนอารมณ์พี่สาวมาเมาส์กับน้องสาวเพื่อนสาวมาเมาส์กับเพื่อนๆด้วยกันอะไรเงี้ยก็ ดูกันที่มาศิลปินที่มางาน
สนุกสนุก
MTV เงี้ยมันจะมีมาเยอะมากเลยแต่เอจะพูด ประมาณ10ลุคแล้วไม่ได้เรียงตามลำดับความชอบนะแต่จะมี top 3ที่ชอบสุดของงานจะอยู่หลังคลิปก็เดี๋ยวตามดูไปเรื่อยๆเนาะอย่าข้ามแล้วกันเลยถ้าใครชอบวิดีโออวยลูกสาวของ
ก่อนอื่น
Eddy Voyage365 นะคะก็ข้างล่างมีปุ่ม Super Thanks นะคะก็ Super Thanks ได้นะคะจะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยแต่ถ้าใครแบบไม่สามารถเนาะเอ็ดเข้าใจมากเลยว่าในยุค recession เนี้ยข้าวยากหมากแพงเนี่ยเข้ามาดูก็ดีใจแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก็แบบปลื้มปิ่มแล้วนะคะอ่ะไปเริ่มกันเลยจากลุคแรกที่จะขอพูดถึง Taylor Swift นะครับ Haute Couture ครุย 2025 FC มีความคิดเห็นว่ายังไงกับลุคนี้ เราชอบหน้าผม Taylor Swift มากเลยอะแต่งหน้าสวยๆ แต่งหน้าเฉียวเฉียวฟาดฟาด แต่มา MTV จริงๆ Dior ทำกูตูสวยมากเลยนะ แล้วว่าเวลาออกงานคมพรมแดงออกคานออกงานออสการ์งานอะไรที่เป็นงานใหญ่ๆก็คนที่ใส่ Dior ก็ไม่ค่อยพลาด แต่ถามว่าเอ็ดชอบลุคนี้ของเทเลอร์ไหม ไม่ชอบอะไม่รู้เป็นไรอะรู้สึกว่าลายไอ้ Buffalo Check เนี้ยหรือไอ้ลายตารางหมากรุกเนี้ยมันเอาอยู่ยากเรารู้สึกว่ามันต้องคนที่แบบสุดยอดเก๋แบบสไตล์ไอคอนแล้วต้องแบบออกแบบได้แบบจึ้งจริง ๆอะมันถึงจะสวยอะรู้สึกว่าอันเนี้ยเราไม่ให้อยู่ใน top 10ด้วย <laughs> ในชุดที่เราชอบเรารู้สึกว่าตั้งแต่ตรงหน้าอกของเทเลอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันสวยหมดเลยอะแต่ตัวชุดอะคือด้วยความที่มันเป็น Buffalo Check ด้วยความที่มันเป็นตารางหมากรุกสีแบบสีค่อนข้างจะแบบมันจะเป็น yellow mustard กับเขียวว่าแล้วมันดูโบราณอะแล้วมันดูไม่นานสมัยแล้วคือรู้สึกว่าธีมของงานของปีนี้ตอน Red Carpet นะมันจะมีธีมพรมแดงก็คือเป็น Middle East ด้วยใช่ไหมเราก็มันก็อาจจะเข้าธีมนะ แต่เรารู้สึกว่ามันชุดนี้มันเอาอยู่ยาก แล้วเรารู้สึกว่าเทเลอร์ก็ไม่ถึงขนาดเอาไม่อยู่ แต่เรารู้สึกว่าชุดเนี้ยเทเลอร์ทำได้ดีกว่านี้ เรารู้สึกว่าเทเลอร์เนี่ยดังดังแบบดังมาก ดังแบบเป็น A-list ของโลกแล้วอะสามารถเดินไปบอก Dior เดินไปบอก Chanel เดินไปบอกแบรนด์อะไรเหี้ยอะไรก็ได้แต่ที่ทำกูตูในโลกเนี้ยให้ทำชุดสวยๆออกมาได้ แล้วตรงกับธีมแล้ว fun ที่ไม่ใช่ชุดเนี้ย เราเป็นชุดที่เราไม่ชอบพูดง่ายๆเรารู้สึกว่ามันโบราณ แล้วมันก็เอาไม่อยู่ <laughs> แล้วมันก็คืออย่างที่บอกว่าตั้งแต่นี้ขึ้นมาสวย แต่ตั้งแต่ข้างล่างไปคือแบบไม่ได้เลยอะชุดนี้ก็ <laughs> เป็นชุดที่พูดถึงนะ แต่ไม่ได้เป็นชุดที่พูดถึงที่ชอบนะ เป็นชุดที่พูดถึงที่ I don't get it อะไรเงี้ยมาเริ่มแรกก็แรงเลยนะ เบาได้เบานะคะอ่ะลุคที่ 2 แม่เคที่เพอร์รี่นะ มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ มี performance ข้างบนด้วย performance ของเคที่ก็ดีอยู่แล้ว แต่ถามว่าก็อยู่กลางๆ คนพูดถึงก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าก็เอาเพลงเก่ามาร้องเนาะอะไรเงี้ยไม่ได้มีเพลงใหม่อะไรเงี้ย แต่ลุคนี้ที่มาแล้วมากับ Orlando Bloom แกมากับผัว ผัวก็กินขาดละคือนางอ่ะใส่ชุดนี้ตอนที่ถ่ายรูปคู่กันนะ แล้วผัวนางอ่ะใส่ชุดสีดำ และ background ของ VMA ปีเนี้ยมันเป็นสีดำก็คือ background กับสามีนางอ่ะก็คือกลืนกันไปเลย แล้วนางก็คือเด่นออกมาเลย แต่ฉันชอบคือฉันชอบลุคที่แบบมันเป็น wet look เหมือนแบบเป็นแนวแบบรู้สึกว่าลุคเนี้ยเขา dedicate ให้ไมเคิลแจ็กสันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งเออ มันก็ดูรกรุงรัง แต่มันดูเก๋ มันดู fairy tale ดีนะ เราชอบนะ ลุคนี้ถือว่าเป็นลุคที่เราชอบ เรารู้สึกว่า เออ เคที่มาถามว่ามันแปลกใหม่แบบว่า over expectation ของเอ็ดดี้ไหม ไม่แต่เรารู้สึกว่าเออเคที่เขาก็มาในลุคที่แบบมันก็เท่ดี มันก็ดูเป็น MTV MVA ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ makeup styling อะไรเงี้ยดีเป็นลุคที่แบบหนึ่งในลุคที่แบบเออเราเห็นแล้วเราจำได้อะไรเงี้ยก็เออชอบมาพูดถึง พิธีกรเมกอนทรีนะคะพิธีกรก็คือใส่ชุดเป็นแนวแบบว่า นึกถึงแอนโทเนียพอซิลในแคมเปญบาร์บี้ตอนที่ MUT 2023 อะ จึ้งมากรู้สึกว่าเป็นชุดที่เก๋ แม้ว่า background มันเป็นสีเทามันอาจจะดู drop นิดนึงเวลาถ่ายรูปออกมาอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเออมันเป็นชุดที่เก๋ดี แล้วมันก็ เปิดในส่วนที่ควรจะเปิดที่มันแบบกำลังสวยกำลังโป๊กำลังสวย แล้วมันก็จะมีความแบบเหมือนกระโปรง มันก็จะรัดเหมือนเป็นความแบบเป็นห่อช่อ bouquet แล้วก็ขึ้นมาเป็นนาง แล้วแต่งหน้าสวยมาก แล้ว styling ก็คือดี ชุดนี้ก็เป็นหนึ่งในชุดที่แบบ top 10ที่เราแบบอู้เราชอบจังเลย แล้วนางมาเป็นพิธีกรก็ทำหน้าที่พิธีกรได้ดีด้วย ก็ love นะคะชุดอ่ะ ไหนๆจะเข้าบ้านนี้ละ เอาชุดนี้ก่อนละกันสามผัวเมีย ตบตีกันค่ะก็คือมี <laughs> เยคาเมรามีชอนเมนเดส แล้วก็มีซาบีนาคาเพนเตอร์ชอบไหม มันตรงธีมดีนะ มันดูเป็น middle age แล้วก็มีวิวไอมีเขาเรียกว่าไงนะ เหมือนผ้าคลุมเจ้าสาวข้างบนที่เป็นสีดำเหมือนเป็นแบบ The Corpse Bride แบบยุคมืดนิดนึงแต่งหน้าสวยนะ แต่งหน้าเฉี่ยวดีชอบ แต่รู้สึกว่าชีดูเศร้าจังเลยอะตอนมาเดิน red carpet อะไรเงี้ย ก็ชุดเก๋ดี แต่ว่า เออ ก็ดีแต่ว่าสู้อีกคู่กรณีไม่ได้เหมือนชี representing dark side แต่อีกคนนึงอะซาบิเนียคาร์เพนเตอร์เนี่ย ซึ่งบอกเลยกันว่าเป็นคนที่หนึ่งในชุดที่เอชชอบที่สุดในงาน VMA ของปีเนี้ย ก็จะอยู่ใน top 3เดี๋ยวค่อยไหนพูดถึง สามผัวเมียละก็มาพูดถึงสามีบ้าง ซึ่งทำไมหล่อจังวะ สามีแห่งชาติ สามีแห่งโลกก็คือคุณชอนเมนเดส โอ้หล่อมาก ชุดเนี่ยมันดูบ้านๆนะแก แต่ว่ามันคือ Dolce & Gabbana แล้วข้างในก็คือเป็น silk shirt แล้วก็กางเกงก็รู้สึกว่า head to toe นี่เป็น Dolce นะ สวยดีหล่อ แล้วคือใด ๆ เลยมัน enhance ทำให้คนใส่อะดูดี คือผู้ชายมันแต่งได้ไม่เยอะหรอก แต่มันเดี๋ยวจะมีอีกคนหนึ่งที่เอสจะยกมาเป็นอีกคนหนึ่งที่เราชอบแล้วรู้สึกว่าเออไหนๆผู้ชายมันจะแต่งทักซิโดแต่งสูทแต่งอะไร แล้วแต่มันจะอาจจะแต่งได้น้อยแต่เดี๋ยวนี้พูดไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าผู้ชายแต่งตัวเยอะขึ้นอย่างแบบน้องพีพีบิลกินอย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะทอยซีวันอย่างอะไรที่เป็นแบบสไตล์ metrosexual อะไรเงี้ยเขาก็จะแต่งเปรี้ยวเยี่ยวราดไปเลยทิโมธีชาลิเม่อะไรเงี้ยคือมันจริง ๆ มันก็ได้หลายแนวนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เออ แต่งแล้วมันดูเก๋ดีคือคุณ Lil Nas มึงก็ imitate ตัวสัญลักษณ์ VMA ไปเลยสิ เนื่องจากน้อง VMA เงี้ยมันก็จะเป็นน้องแบบเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยเหมือนอนุอวกาศใช่ไหมนางก็มาเลียนแบบมีความเป็น Power Ranger และชอบการใช้สีคือสีมันดูสนุก มันดู fun แล้วเขาก็เหมือนชุดอะเขาใส่เป็น crop jacket อะซึ่งมัน มีการโชว์เอวโชว์ตรงซิกแพคนิดนึงเรารู้สึกว่า เออ มันเก๋ดีว่ะ มันเป็นชุดที่แบบเหมือนเอาไม่ได้เอาชุดตัวเองมาใส่ เอาชุดคนอื่นมาใส่ แต่มันมีความเก๋ มันมีความพอดี มันมีความเซ็กซี่ แล้วมันมีความ funny มันมีความแบบเท่ดี เราชอบชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดหนึ่งที่แบบว่า เออ เวลามางาน music festival มันควรที่จะมีความสนุกสนานนะเข้ามาด้วยในชุด เรารู้สึกว่าเป็นผู้ชาย เป็นหนึ่งในผู้ชายที่แต่งตัวเปรี้ยวที่สุดในงานชอบขอให้ ได้เห็นผลงานไทล่ากับน้อง Lisa จังเลยอ่ะ เพราะว่าชอบนางมากเลย เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งช่วงแบบหลาย ๆ เดือนที่แล้วนะ เพลง Water ดังมากอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่านางก็เป็นศิลปินที่แบบขึ้นใหม่มาแรงแล้วดูดิ มึงก็ใส่ชุดสีนี้มาเลยค่ะ สีเหลืองนะคะของแบรนด์ Area แล้วมีความแบบเห็นแบบบิกินี่ข้างในบ้างสีเขียวตัดกันแล้วก็ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวความเป็น necklace อะเป็น turquoise แล้วรองเท้าก็สีชมพูไปอีกอีดอกคือชอบชอบลุคนี้มาก ก็รู้สึกว่าหลาย ๆ นิตยสารพวก Cosmo พวก Vogue พวก Elle อะไรเงี้ยก็โหวตให้เป็นชุดที่แบบค่อนข้าง fun นะ สนุกสนานก็ตรงตรงมาจากรันเวย์เลยก็ถือว่าเป็นชุดที่ เจิดนะ เพราะว่าหลาย ๆ ชุดที่มาในงานเนี้ย ก็จะส่วนมากจะคุมโทนเนาะเพราะมันเป็น middle age มึงจะแบบสีสันมาได้ไงอะไรเงี้ยชีก็ ฟาดไปเลยค่ะ ซึ่งเราชอบคุณโคโค่โจนชุดนี้ ไม่รู้มาถูกธีมหรือเปล่า เหมือนมาลังอะเหมือนมางาน Cannes Film Festival เหมือนมางานออสการ์เหมือนมาอะไรสักอย่างแต่เราชอบชอบเดรสตัวนี้มากเลย เป็นของ Jared Couture นะ สวยมาก มันดูสง่างาม แล้วมันดูแบบพอมาเข้ากับ คือมันก็ไม่ได้เป็นสี มันจะมีความสีม่วงที่แบบค่อนข้างพาสเทล แล้วมันตัดกับ มันมีความ translucent มันมีความ transparent แล้วมันตัดกับตัว background เดียแล้วผิวสีของนางอ่ะ มันดู glow มันดูแบบสว่าง แล้วแต่งหน้าสวยมาก แล้ว styling ดีมาก ผมดีมาก เครื่องประดับ คือ on point ทุกอย่างตั้งแต่ head to toe เป็นชุดที่ดู ถามว่าน้อยไหมไม่น้อย แล้วก็มาก แล้วก็โก้ดู sophisticated เป็นหนึ่งในชุดที่เราชอบที่สุดของงาน MVA ชอบแล้วรู้สึกว่านางดูแพงมากเลยมาในชุดเนี้ย ซึ่งมันแตกต่างไงมันอาจจะไม่ได้ดูสนุกไม่รู้ถูกธีมหรือเปล่า แต่ว่าเออ ส่วนตัวอีนี่ชอบ เรารู้สึกว่านางมาแบบ glam ดี มันมาในแนว glam ก็ชอบอ่ะ ต่อไปยายพารีสก็ควงคู่มากับน้องสาวนะคะนิกกี้ ซึ่งนิกกี้แอบพังนิดนึง เราไม่ชอบชุดนิกกี้ เราไม่ชอบ styling นิกกี้ นิกกี้ดูเป็นพี่สาวปารีสมากจากรูปนี้ดูชราภาพมากอะไรเงี้ย เราชอบชุดของปารีสรู้สึกว่าปารีสเขาเคยมาทำแนวเนี้ยมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าก็มาในแนวที่โตขึ้น makeup หน้าผมก็ยังเป็นปารีสฮิลตันก็ยัง on point ทุกอย่างก็มีความ glitter จะเงินก็คือไม่มีอะไรตัดเลย คือ on point สวย sophisticated แล้วก็ยังแอบความ fun ยังแอบความเป็น VMA อยู่ แล้วก็ปารีสเนี่ยก็ได้โอกาสในการเชิญ ตอน Lisa แสดงด้วยเราก็ได้ให้คะแนนเพิ่มนะ แล้วรู้สึกว่าชุดนี้ก็จึ้งก็มีความเป็นปารีสรู้สึกว่านางเคยทำชุดนี้มาแล้วอะไรเงี้ยแล้วทำซ้ำในแบบที่มันแบบ โอเวอร์ขึ้นนิดนึง fun ขึ้นมานิดนึง เราก็รู้สึกว่าอ่ะปารีสก็คือปารีสฮิลตันก็ยังให้อยู่ใน top 3 ของปีนี้นะครับ คนที่เอ็ดชอบที่สุดกว่า คนที่หนึ่งในคนที่ตรงธีมที่สุดของงานนี้ก็คือยายชาเพโรนนะ แล้วก็รู้สึกว่านางไม่แน่ใจว่านางได้รางวัลหรือเปล่าแต่เอ้ยนางได้รางวัล แล้วมันมีตอนหนึ่งที่ก้องไปสัมภาษณ์ว่า เอ้ย ถ้าเธอได้รางวัลเนี้ย เธอจะคิดถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก เขาบอกว่า my ex ก็คือหมายถึงว่าแบบ แฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเธอทำให้ฉันมายืนอยู่จุดนี้ที่ได้เข้าชิงรางวัล MTV ฉันก็รู้สึกว่าอีนี่มันฟาดดีอะนางได้รางวัล แล้วพอนางได้รางวัลนางก็บอกว่าขอ dedicate รางวัลเนี้ยให้กับ LGBTQ community แล้วก็ Drag Queen เพราะว่านางใช้Drag Queen เงี้ยเป็น inspiration ในการทำ inspiration ในการแต่งตัว เราก็รู้สึกว่า แต่งมาแล้วรู้สึกว่า คือตอนนางลบหน้านางดูเป็นเด็กสาวใสๆน่ารักน่ารัก แต่พอนางแต่งเต็มแล้วนางแบบดูดิ ดูเป็นป้าแชร์ ดูเป็นป้าบานาน่า ดูเป็นแบบ คือนางเต็มเดี่ย ฉันชอบความแบบ ความอลังการความสุดโต่งของนางแล้วยิ่งเห็นตอนที่นางเดินเข้ามาแล้วมีผ้าคลุมที่แบบเป็นผ้าคลุมสีเขียวอย่างเงี้ย มันมีความเป็น middle age ซึ่งนางยังเด็กอยู่เลยอ่ะ แล้วนางแต่งทำให้นางดูแบบดูเป็น queen ได้อ่ะ ซึ่งเราตบมือ I love Chappell Roan ของเอ็ดนะ เอ็ดรู้สึกว่าชอบในเรื่องของทัศนคติ ชอบในเรื่องของเพลง แล้วก็ชอบ costume ชอบความบ้าของนางก็ยังไงก็ติดชอบชอบชุดนี้มากของ Y Project นะคะเลิศแล้วก็ styling ดี มึงจะชุด Middle Age แล้วผมมึงก็ทำผมแดงไปเลยสิคะ เออเลิศ I love ชุดต่อไปที่ชอบก็มาเป็น เมียหลวงนะฮะ ชุดด็อกเตอร์ลุคด็อกเตอร์วิกันดาค่ะ ของซาบีนาคาร์เพนเตอร์ on point มาก มาดอนน่าเคยใส่ชุดนี้ไปแล้วนะครับ ของบ๊อบแม็กกี้นะครับ แล้วก็เครื่องเพชรของเดอะมาดอนน่าเคยใส่ชุดนี้ไปออกงานออสการ์แล้ว แล้วมันมีความเป็นฮอลลีวูด glam มันมีความแบบ วินเทจแต่มันเป็น vintage glam ที่แบบโอฮอลลีวูดที่มันจึ้งมากแล้วผมด้วยผมที่เป็นผมบลอนด์การแต่งหน้าที่มันดูย้อนยุค แล้วก็เครื่องเพชรที่มันดูแบบใส่ไม่ใส่ให้รู้ว่ารวยกำลังรวยพอดี ไม่ได้แบบใส่ให้รู้ว่าเพิ่งถูกหวยมา 30 ล้านปอนด์อะไรเงี้ย มันกำลังมันสวย on point กำลังดีมากเลย I love นี่ เป็นหนึ่งในชุดที่ชอบที่สุด ปีเนี้ยฉันชอบชุดเนี้ยเพราะเอ็ดเป็นคนอะไรที่แบบเรียบแต่โก้ high fashion อะไรเงี้ยก็คือชอบชุดนี้กับ ชุดนี้ ของลูกสาวดิฉันเองอันนี้ไม่ได้อวยนะ จะบอกว่าไม่ได้อวยก็ตอแหลอ่ะอวยคืออวยก็ได้เพราะลูกสาวกูโอเคป่ะชอบส่วนตัว จะบอกว่าอวยก็ได้อวยก็ได้ค่ะเพราะว่าลูกสาวดิฉันชอบส่วนตัวก็เป็นชุดที่รู้สึกว่ามันตรงธีมแล้วมัน enhance ความสวยขึ้น <coughs> คือ Lisa เนี่ยต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นสาวเอเชียใช่ไหมเป็นสาวไทยก็คือตัวเล็กอยู่แล้วไปเที่ยวกับฝรั่งก็คือเนื้อนมไข่ก็ไม่ได้สู้ฝรั่งอะแต่ชุดเนี้ยมัน enhance มันทำให้น้องดูเป็น queen มันทำให้น้องแบบ มันไม่น้อยเกินมันดูมี detail แล้วมันดูมีเป็น queen แล้วมันตรงธีมแล้วมันก็คือน้องตัวเล็กแต่ชุดเนี้ยทำให้น้องตัวใหญ่ด้วย attitude น้องด้วยแหละมันเลยทำให้น้องตัวใหญ่มันเลยทำให้ชุดนี้เป็นชุด หลายๆนิตยสารนะ เขาให้ชุดเนี้ยเป็นชุดที่เป็นลุคที่ดีเป็นลุค red carpet ที่ดี ของงาน MTV VMA 2024 เห็นป่ะมันทำให้น้องแบบ สูง200สูง195อะไรเงี้ยแต่ทั้งที่น้องไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยแล้วด้วยกับ makeup ที่แบบเคยชมไปแล้วตั้งแต่ วิดีโอที่แล้วละว่าจริงๆส่วนตัวเอชอบสไตล์น้อง makeup เกาๆมากกว่าที่แต่งน้อยๆมากกว่าแต่รู้สึกว่าพอนางแต่งสายฝอเล่นกรีดตาเยอะขึ้นทาปากมากขึ้นมันก็ดูสวยอีกอย่างนึงแล้วมันก็เข้าชุดกับ มันเข้าธีมกับชุดของ Mugler เพราะชุดของ Mugler มันจะมีความแบบ fierce มันจะมีความแบบ fierce กีมันจะมีความ slutwear มันจะมีความแบบ มากอ่ะมันจะมีความอวังกาศอะไรเงี้ยซึ่ง makeup แบบเข้ากับชุดมากแล้วเขาเหมือนปัดคือชุดมันเป็นสีนูดซึ่งมันค่อนข้างกลืนกับผิวน้องแล้วเขาปัดแบบ คือช่างแต่งหน้าเก่งมากปัดไอ้ตรง cheekbone น้องให้มันดูแบบพอปออกมาซึ่งมันการแต่งหน้าดีมากแล้วปากก็แบบนูดจึ้งสไตล์สายฝอกีตาร์สายฝอ แล้วไอ้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือด้วย น้องอ่ะ styling ดีด้วย แล้วก็สปอนเซอร์ก็แรงอีกก็คือสปอนเซอร์ก็แบรนด์จิวเวลรี่ตัวท็อปของโลกนะคือ LVMH มาสปอนสร้อย Serpenti เส้นละเป็นเกิน10ล้านอะมาฟาดไปอีกก็คือจบไหมล่ะ ไม่ตบไม่จบนะคะและอีแหวนที่น้องใส่มานี่น่าจะเป็นแหวนที่ประเมินค่าไม่ได้เป็นแหวนแบบ ruby อะซึ่งเม็ดเท่าควายมากเลยมันเป็นแบบมันไม่ใช่เป็น fine jewelry มันเป็น high jewelry ของแบรนด์ซึ่งราคามันจะแบบ เวลาน้องเดินลงพรมแดงต้องมีน่าจะมีใครเคยดูเรื่อง Ocean 8ป่ะที่มันเหมือนเขาเรียกว่าไงแอนเฮทเวย์เป็นเซเลบในเรื่องอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบเหมือนเขาได้เขาเรียกอะไรวะตูซองของ Cartier มาใส่อะไรเงี้ยก็จะมีบอดี้การ์ดคุมตลอดพอลงจากเวทีปุ๊บบอดี้การ์ดก็จะเอาจิวเวลรี่อย่างเงี้ยกลับไปสำหรับเอ็ดนะเอ็ดชอบ2ลุคเนี้ยของ น้อง Lisa Mugler แล้วก็ Bob Mackie นะครับของ Sabrina Carpenter แต่ว่า FC มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะก็อย่าลืมนะคะ ใครชอบวิดีโอวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครชอบมากๆก็กด Super Thanks ข้างล่างเป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีไอเดียคอนเทนต์อะไรอีกเนี้ยก็ลอง พิมพ์ความคิดเห็นข้างล่างนะ แล้วก็คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับชุดที่เอ็ดพูดถึงในวันนี้นะคะ แล้วก็สปอนเซอร์เข้าได้ตลอดนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย